มื้อนี้สิฟักเอาบอกวัยรุ่น โอ้ยบดลงลงแล้วหอมห่วยห่วยแล้วบัดนี้ บัวจีนหอมห่วยห่วยมาเด้อจ้ะ ดอกม่วงดกคักปีนี้ อันต้นนี้เขียวเฉวยเด้อจ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะสวัสดีตอนเช้า ยังดอกม่วงให้พี่ให้น้องเห็น แล้วมาเป็นดอกดกคักแต่ปีหน้าบ่แม่นฝนสิดีคักอยู่ติเฮ็ดจั่งใดน้อ เนี่ยต้นบักม่วงเขียวเฉวยดกคักดอกอะแต่ว่าหน่วยสิ จับสิห่วงบ่ยามเป็นหน่วยน้อย จั่งแต่มาลุ้นนำกันว่าสิจับหลายบ่ พู้นสีส้มห้อยๆห้อยๆไปพุ่นพ่อใหญ่รุ่น เอางัวขึ้นไปผูกโน่นพุ่น แล้วว่าสิพาชวนไปกินข้าวโน่นพุ่นพะนะจ้าพู้นผูกงัวไป เล่มกินหญ้างอมๆอยู่เหลียวเห็นไกลๆพุ่น ไผกำลังออกมาว่าสิมา กินข้าวนำลุงนำป้าจ้า
สวัสดีครับน้องไผ่ครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเก็บอันบักแตง เก็บบักแตงไปกิน นี่เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินกับป่นกับแจ่วไปซั่นล่ะจ้ะให้พ่อใหญ่รุ่นสิได้ลาบได้หยังก็เอาไปกินกับหน่วยบ่งามแต่ว่าหน่วยอ่อนอยู่ มีเอาผักชี ผักชีป้อมผักชีจีน ไปปรุงแนวอยู่แนวกิน พ่อใหญ่รุ่นขึ้นไปก่อนแล้วจั่งไปเบิ่งว่าเลาสิได้อิหยังสู่กิน พอแล้วล่ะบัดนี้ งัวอีหมูมาพ้อหญ้า เล็มบ่เงยหน้าจักเที่ยแล้วพู้น หญ้าก็ปง ห่างๆเอาจั่งเอาขึ้นมาปลูกก็พอได้เล็มอยู่นี่จ้ะ มาเก็บผักกะเดา พ่อใหญ่รุ่นว่ามีลาบพะนะเลาสิเฮ็ดลาบก็เลยมาเก็บยอดผักกะเดา ไปเลากินกับลาบ ต้นผักกะเดาอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ มันนั่นเป็นดอก ทางเทิงมันก็สิวายแล้ว เลยเอายอดมัน ยอดอ่อนๆ
เป็นบอนเลยที่มันบอน สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ วันนี้ขึ้นมา เถียงหน้าเทิงครับ เลยมา กินพาลูกพาหลานมากินข้าวง่ายโน่นนี่ล่ะ วันนี้สิฟักลาบเพชรลาบ มืองานกับมวนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยบัดหามันหลายแท้ๆก็พอปานนั้นเลย อยากกินลาบฟักมุนๆบรรยากาศเย็นๆอยู่ตรงไร่ตรงนา กินไปนำเบิ่งงัวเบิ่งนี่ไปนำไข่อยู่ซั่นเด้ มากินง่ายนำวัยรุ่นเด้อพี่น้อง FC หลายหม่องหลายบ่อนโอ้ม่วนแต่เนาะวัยรุ่นหมู่ งานแต่งม่วนอยู่ครับ ผมก็เห็น FC ของ FC ทางบ้านหนองยุ่งทางยโส เพิ่นว่าโอ้ยติดตามประจำหรอกวัยรุ่นขอบคุณหลายๆเด้อครับ แต่ว่าจั่งใดก็มากินนี่แนวใส่ง่ายเฮา นั่นก็กินก่อนจั่งสิสับง่าย
ลุงกับหลานกำลังพากัน ซอยกันเฮ็ด ฝากกกม่วงไปพุ่นงัวหลายๆพุ่นของเพิ่นเด้อจ้าของเสี่ยนง เพิ่นเปิดเป็นฟาร์มงัวพู้นอีกข้างทางนั้น หากินหญ้ากินหยัง มีรุ่นกับหลานกำลังซอยกันเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
ผักกะเดาลวกบ่มีตัว
เถียงนาเทิงจ้ะ บ่ลวกดอกเฒ่ากินสด
เอาเลยบ่
ต้นม่วง เย็นดีห่มหมดมื้อจ้ะเถียงนานี่ มาเด้อแม่แหม่ม กินข้าวเถียงนาเทิงเถียงนาใหม่ ข้างเทิงโดนๆจั่งได้มา มื้อนี้สิฟักเอาบ่วัยรุ่น
ฟักเอา
อ๋อ
ทั้งฟักทั้งซอยล่ะโคโลกิเลียนำล่ะมัน ได้รสชาติ
ข้อยก็สิกลัวหน่อยๆเอาเจาะอยู่ดอก
ผมกลัว
ลาบจักจานเอาเจาะได้เนาะ
เก็บสมแล้วไหม อากาศเย็นแท้มื้อนี้เนาะ มันหอมพอได้ เอาเลยสักหน่อยตัว มีผักชีจีนหรือว่าหอมป้อมดอกปั่นผู้หญิงหนึ่งเอิ้นผักหอมป้อม แต่วัยรุ่นจะผักชีจีนแล้วก็เอิ้นว่าหอมป้อมแล้วเลยแล้วน้องไผเอ้ย มีผักหอมป้อมบ่พ่อใหญ่แล้วจัดตัวเดียว
หนังโบสิ
หอมป้อม หรือผักชีจีน
บ่หอมบ่
ได้เราเรียกไม่ตัวว่าหอมบ่ดอกนี่ล่ะ ไป นั่งนักเรียนไปรถมีตัวใดใส่ถุงมันรถเฮา เดี๋ยวคนง่ายตัว น้องพรเฮามานำบ่มีตัว
มา
เตี้ย
อยู่หั่นล่ะ
ลำดับแรกใส่ผมก่อนเถอะ ที่เด็ด อันนี้หมูมีตัวไปกินงานมาได้คนโดให้ห่อให้พี่น้อง ใส่กันไปเลยห่อ
มันไม่กินข้าว
คนพิเศษบ่กินข้าวคนเรียกห่อให้ดีเอาทอง เดี๋ยวหาผักนี่ใส่กันไป ขมแท้บ่ขมบ่บีใส่ลงหลายๆ หั่นใส่ขมลงเป็นใส่นำกันพร้อม น้ำตัว มา ลงนำกันนี่แหละ นะ เกี่ยวปรุงก่อน
มันแซ่บๆเด้อต่อ
เกลือลงก่อน จักหน่อย โอ้ยซ่อนไหม ชูรสลงไป โอ้โหมีไม้หอมๆนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ไต่ร่มไต่ร่ม เผ็ดแท้เดียวพริกมือ ก็ว่าเป็นห้องแต่ยามมื้อแลงบ่แม่นห้องฮอดยามมื้อเช้า หอมหอมหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย ขนาดทอดกรอบเลยมันธรรมดาแต่หอม
แค่ให้ก็ขอแม่เด้อ
เออหัวนำกันทั้งน้องไฟทั้งเจ้า ว่าไงบ่อยู่
ไปงาน แต่ง ไง
เอ้ยเอ้ยมึงดู จะจักนี่เลย มาซิมึงดู
อ่อนที่มัน
น้ำลายแตกมันเนาะ
น้ำร้อนๆ โอ้ปวดหลาย
เอา สุกคนแน่ของน้องไฟ ไปไปขวไปเลย
บัวสุกเด้อจ้ะ บัวสุก ไฟกำลัง
ตัว
ฮะ
ปวดที่ป่วยว่าแล้ว
<laughs> บัวสุกกินสุกมื้อนี้ กดลวงลวงแล้วหอมห่วยห่วยแล้วบัดนี้ สุกแล้วเราบักลาบัดนี้มาเอาไปโปงเฮา
ได้กินข้าวตอนเย็นเนาะ
หนาวเนาะบรรยากาศดีไป ครัวซีนหอมห่วยห่วยมาเด้อจ้ะ ฮ้อนๆ
เอ้ยมาคุยเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ย คักปานหยัง เจียวจำจักหน่อยกันพี่น้อง พอสิหาเที่ยอยากบาบพอได้บาบจักหน่อย มันสิใส่ขมหลายอย่างนั่นแม่ตู้บ่มักขม เอาอยู่นี่เถอะ น้ำปลาลงจักหน่อยครับมันได้การตัว บายบัดนี้เฮา แนวใส่ง่ายตอนเช้าครับนี่ มีผัดแล้วก็มีขัวลาบ มี ซกเล็ก หรือว่าก้อยชุดใหญ่ครับนี่ ผักกระเดามีเกียว เด้อ FC สุหม่องสุบอนกินข้าวง่ายนำไผรุ่นแซ่บๆนำกันครับตอนเช้า ซิมดูเมตัว
ซิมนี่ดอกไม้รุ่น
ซิมลาบก็ได้ซิมขัวสุกเจ้าก็ได้
ซิมขัวนี่ดอก คุยคำใหญ่ๆกันนะ
พอได้ แซ่บๆไปคำดูว่าติ ลมหนาวเนาะ โอ้มีตู้ใส่สุดงามแท้มื้อนี้แม่นปะนะ
แซ่บ
<laughs> ไปงานบุญมาเนาะพี่น้อง
มาเด้อจ้ะ แฟนคลับสุหม่องสุบอนนั่นล่ะ
เวลาได้ถึงฟ้าก็
กินลาบกินขัว
ลาบ
หลายอันหลายอย่างจ้ะมื้อนี้ กินข้าวอากาศเย็นๆบรรยากาศดีๆอยู่
จนหนาว
นู่นเถียงนาพี่ละจ้ะ
ไปงานบุญก็ว่าอยู่ดอกไผ มันอยากกินแบบบรรยากาศจังซี่ล่ะมันก็ได้บรรยากาศดี คุยเกี่ยวเนาะ ขม สุดยอด
กาแฟกาแฟ นี่พัด
เป็นเพื่อนเจ้าเบ้าปวดนั่งปวดขาบ่บ่ล่ะ
ปวดอยู่ครับ
ปวดแน่อยู่เตี่ย
แม่นครับ
บ่ต่อ
โอ้ เหลียวคนรอบ่เขาหึ บุย
ช่วงนี้งาน แต่งงานบุญกำลังหลายเนาะเจ้าบ่าว
แม่น
มื้อผู้ใดก็เอามื้อสันวันดีนำกันจั่งซี้แหม
สดคำนี้ยังไม่ตัว
กัดหน่วยหน่อยสิแตง
หืม
เอาแตงอ่อนๆ
ก็บ่คมบ่ได้เด้ไผ
บ่ขมเลยผักกะเดาต้นนี้
หนาวจนเย็นจนว่า วันหนึ่งเอ็ดมินต่ำมานี่ล่ะพี่น้อง วัยรุ่นบอกว่าลูกขึ้นไปซ้อมมือเถียงหน้าเถียงนั่นเด้อ บรรยากาศดีๆนอนเล่นดีวะแต่ผมก็ไปขึ้นไปปานใดเด็ดนะ ขึ้นมาไอ้นี่นอนหลับมิดซีเลย
นอนหลับ
ลงไปโอ้ยสุดยอดสุดยอดมัน มาซีมเรามึงเนี่ย เนี่ย
อืม คุยเลย
สิบ่ห่วยสิบ่ แซ่บกว่าสุกตัวลุงรุ่นเหมือนว่าเด้อ
มันไปกินอยู่นั่น จานละ100กว่าพุ่นเด้
แล้ว
วัยรุ่นเล่ามาก่อน บรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้ะ
สิบ่ค่อยมัก
แม่นเดินทาง แม่ตู้ไป ก็ไปกินข้าวในร้านเจ้าข้าว ทางเที่ยบ่ไป
มันเป็นไดบุมันเป็น
พาแม่ตู้
มักธรรมชาติแบบ
จอดข้างทางแล้วก็เปิดท้ายกินเฉยอยู่ <laughs>
มันได้บรรยากาศอีกแบบนึงมักบ่คือกัน
บางเที่ย FC เพิ่นสังเกตเพิ่นก็สิเห็นเอ้าวัยรุ่นเต้นนั่งกินข้าวอยู่ เรามักบรรยากาศแบบลูกทุ่งลูกทุ่งจ้ะ
ผู้คนก็มัก ร้านอาหารอยู่ในตัว
บ่แซ่บบ่น้องไผ
แซ่บเลยครับ สดเรื่องน้องไผ
นี่บักแตง ไว้ทางใต้ๆนี่บักอะ เอา
ลงไปนี่มีแมงวันเสยอยู่ งงๆๆแต่บ่หลาย ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านน้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อิสานบ้านดงน้อยก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮา อยู่ดีมีแฮงเด้อครับสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ เช้านี้มื้อนี้ไปรุ่นน้องไผเมตัวครับสวัสดีครับ
จ้า